สวัสดีค่ะ วันนี้การดามีทริคดีๆเกี่ยวกับ iPhone มาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับใครที่ชอบเปิดแอปบ่อยๆ วันนี้การดามีวิธีการมาแนะนำนะคะสำหรับคนที่ชอบเปิดแอปบ่อยๆ ให้รวดเร็วทันใจเพียงแค่1คลิกนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะสำหรับแอปที่เราชอบเปิดใช้งานบ่อยๆนะคะ แค่คลิกเดียวทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะ เดี๋ยวกันดาขออัดหน้าจอสักครู่นะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเราไปที่คำสั่งลัดนะคะ ปึ้งเข้าไป แล้วเราไปกดปุ่มบวกนะคะ ก็คือเครื่องหมายบวกข้างบนขวามือนะคะ เราติ๊กเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราเลือกคำว่าเปิดแอปค่ะ แล้วเราจะเห็นตรงคำว่าเปิดแอปตรงแถบข้างบนใช่ไหมคะ เราติ๊กตรงคำว่าแอปเข้าไปเลย สำหรับการดานะคะ การดาจะเลือกเป็นรูปภาพนะคะ โหมดรูปภาพที่การดาอาจจะใช้หรือว่าเปิดดูบ่อยหน่อยนะคะ เดี๋ยวการดาเข้าไปที่รูปภาพเลยค่ะ เลือกที่รูปภาพนะคะ ปึ้งเข้าไป โอเค หลังจากนั้นเราจะเห็นตรงขวามือข้างบนสุดเลยใช่ไหมคะคำว่าเปิดแอปเราติ๊กเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราเลือกคำว่าเปลี่ยนชื่อค่ะ ตรงนี้การดาจะขอเปลี่ยนชื่อคำว่ารูปภาพนะคะ เพื่อที่จะได้ค้นหาง่ายๆนะคะ ในการที่เราจะเลือกเปิดเข้ามานะคะ เดี๋ยวการดาขอพิมพ์สักครู่ค่ะ รูปภาพค่ะ โอเค เสร็จสิ้นนะคะ หลังจากนั้นเรากดเสร็จสิ้นไปเลย แล้วเราจะเห็นใช่ไหมคะ ตรงขวาตรงซ้ายมือที่เป็นสีน้ำตาลนะคำว่ารูปภาพของเราเข้ามาแล้วนะคะ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปตรงคำว่าการตั้งค่าค่ะ ไปที่คำว่าการช่วยกันเข้าถึง หลังจากนั้นเราไปติ๊กคำว่าสัมผัสค่ะ หลังจากนั้นเราไปตรงคำว่า Assistive Touch นะคะ เราเลือกเข้าไปเลย เราก็มีเปิดไว้อยู่แล้วนะคะ Assistive Touch เพราะว่าตัวนี้เราจะใช้ในการจิ้มเปิดครั้งเดียวแล้ว รูปภาพของเราจะเด้งขึ้นมาตามที่เราเลือกใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเรามาเลือกตรงคำว่ากดค้างค่ะ หลังจากนั้นเราเลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะ เราจะเห็นตรงคำสั่งลัดใช่ไหมคะ ของเราจะขึ้นเห็นไหมคะ ของการดาจะขึ้นคำว่ารูปภาพเข้ามานะคะ เราติ๊กจะเปิดตรงรูปภาพเข้าไปเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็กดกลับนะคะ หรือว่าเราจะปิดออกจากหน้าจอได้เลย แล้วเราก็จะมีปุ่ม Home หรือปุ่ม Assistive Touch ใช่ไหมคะ ที่อยู่ด้านหน้าของเราใช่ไหมคะ ที่อยู่หน้าจอของเรา เราก็ติ๊กค้างไว้อย่างนี้เลย แล้วเขาก็จะเด้งเข้าหน้าจอรูปภาพเหมือนที่เราตั้งค่าไว้ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวค่ะท่านผู้ชม กันดามีทริคดีๆเกี่ยวกับ iPhone มาฝากท่านผู้ชมแน่นอนค่ะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวกันดาขอปิดอัดหน้าจอสักครู่ค่ะ ก็โอเคนะคะสำหรับทริคนี้นะคะ ใครที่ชอบเปิดใช้งานเกี่ยวกับอะไรบ่อยๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปเลื่อนหรือไปค้นหาอีกนะคะ เราสามารถใช้คำสั่งนี้ทำตามการดาที่การดาพาทำเมื่อกี้ได้เลยนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด Subscribe กดถูกใจให้การดาด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าการดาจะมีทริคดีๆ แบบนี้มาฝากท่านผู้ชมอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ